สำหรับใครที่กำลังรอหรือว่าหาเกมมือถือเกมใหม่ที่จะเล่นกันอยู่ภายในปีนี้นะครับวันนี้ผมมีเกมหนึ่งมาแนะนำนะครับไม่เชิงแนะนำหรอกแต่ว่าเหมือนเป็นการกระจายข่าวให้ฟังกันเพื่อนๆ เกมนี้มีชื่อว่า Nine Eyes นะครับเป็นเกมที่ถูกพัฒนาโดยทีมงานของประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเกริ่นๆให้เพื่อนๆฟังใน live stream ไปบ้างแล้วใช่ไหมเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติมกับตัวโปรเจกต์นี้กันนะครับก่อนอื่นถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าอยากติดตามเกมแนวนี้ หรือว่าอยากติดตามตัวเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตามได้นะที่เป็นในส่วนของแฟนเพจในส่วนของบริษัทที่ทำการพัฒนาเกมนี้ก็คือ Yggdrasil โดยที่ Yggdrasil เนี่ยเป็นค่ายเกมเดียวกันกับที่พัฒนาในส่วนของตัว Home Sweet Home นะเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามกันได้ หรือนะครับอีกช่องทางหนึ่งก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์แฟนเพจ nine eye นะครับเพื่อนๆก็เข้าไปติดตามได้เหมือนกันนะครับใน Facebook นะครับจริงๆมีพวก Instagram Twitter อะไรพวกนี้ด้วยก็เข้าไปตามกันได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นี่คือแบบไม่ได้มีสปอนเซอร์นะคือมาแชร์ให้ฟังเฉยๆเหมือนมาแชร์ข่าวนะครับ คือถามว่า Nine Eye เป็นเกมแนวไหนน่าสนใจตรงไหนนะครับ คือ Nine Eye เนี่ยเป็นเกมที่อย่างแรกเลยคือเป็นเกมแนวเอ่อ RPG นะครับเป็นเกมที่เอ่อใช้การวางแผนกลยุทธ์นะครับสู้ทั้งกับคนนะครับทั้งกับมอนกับตัว เอ็น พี ซี นะครับมีการต่อสู้ สอง รูปแบบนะครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นคล้ายๆเกมโปเกมอนนะครับก็คือจับมอนนะครับแล้วก็ใช้ monster ในการต่อสู้กันเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวเอ่อ signature ชูโรงที่ตัวเกมพยายามจะนำเสนอมากๆ คือเขาบอกว่าเขามีตัว monster หรือว่าตัวโปเกมอนเนี่ยมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านแบบนะครับซึ่งเยอะมากๆนะครับแล้วทุกตัวเนี่ยมีความ unique เฉพาะตัวทั้งหมดเลยนะครับแบบคือเอกลักษณ์ของ monster แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันมี skill ไม่เหมือนกันนะครับโดยที่อันนี้คือข้อมูลของ monster คร่าวๆ ซึ่ง monster ในเกมนี้หรือว่าโปเกมอนในเกมนี้เนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Evon นะครับ เป็นลักษณะ monster รูปร่างหน้าตาคร่าวๆ คือจากในรูปเนี่ยเว็บไซต์ Official เนี่ยจะมาประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหมมันจะมีตัว gameplay มาให้เห็นแล้วนะครับแล้วก็มีในส่วนของรูปแบบการผจญภัยในโลกกว้างด้วยนะครับซึ่งจะมีในโหมดเนื้อเรื่องด้วยนะ ถ้าผมเข้าใจผิดนะครับมีการ setting ทีมนะครับแล้วก็ battle กันในโหมด พี วี พี ด้วย โดยที่ตัวเกมนี้นะครับทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าจะเป็นเกมแนวที่เป็น free to play แล้วก็ pay to be cool ก็คือไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเพื่อการเล่น แล้วก็การจ่ายเงินหรือว่าการเติมเงินเข้าไปในเกมเนี่ยไม่ได้ช่วยเพิ่มความเก่งกาจของตัวละครโดยตรงนะครับจะเป็นเหมือนกึ่งกึ่งการซื้อ costume เป็นหลักนะครับก็คือจะเป็นแบบเล่น free to play เน้นความขยันแล้วก็อาจจะใช้ฟังก์ชันอื่นในการเล่นเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้นะครับโดยตัวเกมเนี่ยมีกำหนดการจะเปิดในช่วงไตรมาสสองของปีนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เกมยังทำไม่เสร็จนะครับเท่าที่ผมไปฟังบทสัมภาษณ์มาเนี่ยเกมอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยน่าจะทำเกมเสร็จ แล้วก็จะเปิดให้เล่นในมือถือเป็นหลักนะครับมันคือเกมมือถือเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ โดยที่ที่บอกครับว่าใจความสำคัญของเกมนี้เนี่ยมันก็หนึ่งแหละมันเป็นเกมมือถือใช่ไหมผมเชื่อว่าหลายคนช่วงนี้น่าจะหาเกมมือถือเกมใหม่กันเล่นอยู่ แล้วก็ช่วงที่ สอง ก็คือเป็นในส่วนของเกมของฝั่งประเทศไทยด้วยนะครับเหมือนเป็นการอุดหนุนคนไทยผลงานของคนไทย ซึ่งถ้าถ้าตัวเกมมัน work มันก็น่าสนใจจริงๆแล้วก็ตัวคอนเซปต์เกมเนี่ยผมว่ามันก็น่าสนใจจริงๆนะครับในในคลิปนะครับจะเป็นในส่วนของ gameplay ภาพ gameplay นิดๆหน่อยๆนะครับคือสองของ Official เนี่ยยังไม่ได้ทำการปล่อยมาให้ดูนะเพื่อนๆแต่ว่าเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ รูปตัวอย่าง gameplay เนี่ยก็จะเป็นอย่างในคลิปนี้ก็คือเป็นการต่อสู้กัน ถ้าพวกคุณตามธงถึงแม้ว่าเขาจะใช้ชื่อว่า อีวอนใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะคล้ายๆโปเกมอนแหละนะครับ มีการสำรวจ map เอ่อ พี วี พี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ในเชิงนั้นด้วยนะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะ และอย่างที่บอกว่าตัวเกมเนี่ยมี pattern ที่ค่อนข้างน่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือ ตัวทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ชัดเจนมากว่าแนวทางในการทำเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยมันจะมีกำหนดการเป็น phase เป็น phase ชัดเจนมากๆนะครับ อย่างใน phase ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในใน phase แรกก็จะเป็นการเปิด gameplay เปิดตัวเกมให้เล่นใช่ไหมแล้วก็มีการเอ่ออัปเดต patch ทุกๆ สอง เดือนนะครับตลอดเวลาระยะเวลา หนึ่ง ปีเนี่ยจะมีการอัปเดต patch ตลอดนะครับมีการคอยติดตาม feedback ของผู้เล่นตลอด ซึ่งอันนี้คือผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเกมค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าสมมติว่าตัวเกมได้ launch ออกมาจริงๆนะก็ค่อนข้างน่าติดตามนะครับผมสำหรับผมตัวเกมนี้เป็นเกมของประเทศไทย แล้วก็เป็นเกมแนวโปเกมอนด้วยนะครับเพื่อนๆ ที่สำคัญคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวเกมน่าจะสามารถเล่นได้ทั่วโลกนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการเปิดเซิร์ฟเวอร์แยกกันต่างหากก็คือในยุโรปก็จะเปิดเซิร์ฟของพวกเมกาพวกยุโรปกันไปนะครับของไทยเนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟไทยแยกต่างหากอาจจะเป็น Southeast Asia เพราะว่าตัวเกมเนี่ยได้มีการบอกไว้อยู่ว่าจะเป็นภาษาเนี่ยอาจจะเป็นภาษาที่แบบเฉพาะถิ่น หรือว่ามีการใช้ในส่วนของ Multi Language ก็คือได้หลายภาษามากๆนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมไปฟังบทสัมภาษณ์มาเนี่ยตัวเกมจะเปิดให้บริการก่อนทดลองเล่นก่อนนะครับ ตัวตัว Pre-launch ก่อนเนี่ยที่ฝั่งโซนโซนยุโรปเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็จะเปิดให้บริการในเซิร์ฟไทยตามมาภายในปีนี้น่าจะได้เล่นแน่นอนนะครับตอนนี้ตัวเกมใกล้เสร็จแล้วนะส่วนละครในในเซิร์ฟก็จะมีแบบที่เห็นตอนนี้ก็จะมีแบบว่าโยแซกแล้วก็มิลินนะครับผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะแต่ว่าก็จะประมาณนี้นะครับยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจโปรเจกต์นี้นะผมฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็น่าจะเล่นอยู่นะเกมนี้นะครับเป็นเกมมือถือใหม่ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้หรือเพื่อนๆถ้าใครมีเกมมือถืออะไรน่าสนใจ อยากให้ผมลองมาเล่นดูหรืออะไรก็บอกได้เหมือนกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝันดีล่วงหน้าด้วยครับผมบ๊ายบาย